รวมคาถาท่องเรียกทรัพย์รับวันหวยออก รวมคาถาเกจิอาจารย์ดัง ท่องเรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภ ค้าขายร่ำรวย เสี่ยงดวงให้ชีวิตมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ในวันหวยออกกัน บทสวดคาถาเรียกเงินเรียกทรัพย์ โชคลาภ ค้าขายร่ำรวย ที่พึ่งทางใจให้กับพ่อค้าแม่ค้า ได้มีกำลังใจขึ้นมาบ้าง หรือใครที่อยากเสี่ยงดวงในวันหวยออกก็มีดังนี้ คาถามหาลาภหลวงพ่อรวยปาสาธิโก ก่อนอื่นก็ตั้งนะโมสามจบก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธชิตา สะจัจจานิ เกรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโสคุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม คาถาเรียกเงินเสริมทรัพย์หลวงพ่อปาน กล่าวนโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธะมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมานะ พุทธัสสะ สวาโหม พระคาถาเศรษฐี หลวงพ่อเงิน พุทธโชติ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน กล่าวนโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สิทธิพุทธัง กิจจัง มะมะ ผู้คนไหลมาณชาลิ สิทธิธัมมัง จิตตัง มะมะ ข้าวของไหลมาณชาลิติ สิทธิสังฆัง จิตตัง มะมะ เงินทองไหลมาณชาลิติ ชิมพรี มหาลาภัง ภวันตุเม คาถาเรียกเงิน หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ กล่าวนโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสสันติ คาถาขอลาภจากพระศรีวลี ศรีวลีจะมหาเถโร เทวตา นรปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ ศรีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสัทธา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสทิลาภัง ภวันตุเม คาถาเรียกเงินเป๋า กล่าวนโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมมหาลาโภ โชคะวันตัง เอหิจงมา ธนะปาตัง มากะมายัง อัคคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง อย่างไรก็ตามบทสวดนั้นเป็นพระคาถาที่เรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภ ค้าขายร่ำรวย เสี่ยงดวง วันหวยออก การท่องคาถาด้วยใจที่เบาสบาย ทำความดี ทำทาน รักษาศีลควบคู่ไปด้วย และที่สำคัญก็คือต้องขยันทำมาหากิน ก็จะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตอย่างฟุกๆ และเพิ่มเติมกันอีกนิด คาถาหัวใจเศรษฐี ตั้งจิตมั่นสวดแล้วรวย อุอากาสะ หัวใจเศรษฐี อุอากาสะเป็นลักษณะของคำที่เรียกกันว่าหัวใจ คือคำที่ย่อหรือตัดมาจากคำเต็ม อุอากาสะเป็นคำย่อสี่คำ ย่อมาจากคำเต็มดังนี้ อุ ย่อมาจากคำว่า อุทานะสัมปทา อุทานะสัมปทาแปลตามศัพท์ว่า ความถึงพร้อมด้วยการลุกขึ้น ความหมายคือความขยันหมั่นเพียร ผูกเป็นคำสั้นๆว่าขยันหา อาย่อมาจากคำว่า อารักขสัมปทา อารักขสัมปทาแปลตามศัพท์ ความถึงพร้อมด้วยการอารักขา ความหมายคือรู้จักระวังรักษาทรัพย์ที่ท่านหามาได้ ผูกเป็นคำสั้นๆว่ารักษาดี คำที่สามคำว่ากะ ย่อมาจากคำว่า กัลยาณมิตตตา กัลยาณมิตตตาแปลตามศัพท์ ผู้มีคนดี เป็นเพื่อน ความหมายคือการคบหากับคนดี ผูกเป็นคำสั้นๆว่ามีกัลยาณมิตร คำที่สี่คำว่าสะ ย่อมาจากคำว่า สมชีวิตา สมชีวิตาแปลตามศัพท์ ว่าความเป็นผู้ดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ความหมายก็คือ ความรู้จักจับง่ายใช้สอยอย่างพอเหมาะพอควร ผูกเป็นคำสั้นๆว่าเลี้ยงชีวิตเหมาะสม อุก็คือความขยัน อาก็คือการรักษาดี กะก็คือมีกัลยาณมิตร และสะเลี้ยงชีวิตเหมาะสม อุทานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความมั่น คือความขยันหมั่นเพียรในการปฏิบัติหน้าที่ ประกอบอาชีพอันสุจริต มีความชำนาญ รู้จักใช้ปัญญาสอดส่อง ตรวจตรา หาอุบายวิธี สามารถจัดดำเนินการให้ได้ผลดี 2. อารักขสัมปทา การถึงพร้อมด้วยการรักษาคือรู้จัก คุ้มครองเก็บรักษาโภคทรัพย์ และผลงานอันตนที่ได้ทำไว้ ด้วยความขยันหมั่นเพียรโดยชอบธรรม โดยกำลังงานของตน ไม่ให้เป็นอันตรายหรือเสื่อมเสีย 3. กัลยาณมิตรตา การคบคนดีเป็นมิตร รู้จักกำหนดบุคคลในถิ่นที่อาศัย เลือกเสวนา สำเนียกศึกษา เยี่ยงอย่างท่านผู้ทรงคุณมีศรัทธาศีล จาคะ และปัญญา 4. สมชีวิตา มีความเป็นอยู่เหมาะสม รู้จักกำหนดรายได้ รายจ่ายเลี้ยงชีวิตแต่พอดี มิให้ฝืดเคืองหรือฟูมฟาย ให้รายเหนือรายจ่าย มีประหยัดเก็บไว้ ธรรมหมวดนี้เรียกกันสั้นๆว่า ทิฏฐธรรม มิกัตถะ เรียกติดปากอย่างไทยๆว่า ทิฏฐธรรม มิกัตถะประโยชน์ อัตถะแปลว่าประโยชน์ จึงมีประโยชน์ซ้ำซ้อนกันสองคำ คนเก่าท่านตัดเฉพาะคำแรกที่หัวข้อธรรมทั้งสี่ มาพูดรวมกัน อุอากาสะทั้งนี้ เรียกว่าหัวใจเศรษฐี มีคำแนะนำกำกับไปด้วยว่า ตื่นเช้าเสกน้ำล้างหน้า ว่าอุอากาสะ ก่อนออกจากบ้านไปทำงาน ก็ให้ภาวนาว่าอุอากาสะ จะทำมาค้าขึ้นถึงขั้นเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี แถมอีกหน่อยสะตัวสุดท้าย พึงสำเนียกให้แม่น คำเต็มก็คือ สมชีวิตา ระวังอย่าจำสับสน คำที่ว่า สมานัตตาที่แปลว่า การวางตนเหมาะสม ซึ่งน่าทำอีกชุดหนึ่ง เรียกว่าสังคหวัตถุ ประกอบด้วยทาน ปิยวาจา อัตถจริยา และสมานัตตา ผู้สนใจพึงเจริญศึกษาความหมายของหลักธรรมชุดนี้ต่อไปเทิน ดูก่อนภรดา ถ้าอยากรวยชาติเดียวได้เป็นนายทุน จงใช้ปุญเป็นอุบายแสวงทรัพย์ ถ้าอยากรวยตลอดแสงกัป จงใช้ทรัพย์เป็นเครื่องมือแสวงบุญ อุอากะสะ อากะสะอุ กะสะอุอา สะอุอากะ สวด5จบ คาถาหัวใจมหาเศรษฐี เชื่อศรัทธากันอย่างยิ่งว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากมาย หากผู้ใดก็ตาม น้อมนำไปปฏิบัติอย่างจริงจัง เคร่งครัดเป็นประจำทุกเช้าก่อนออกจากบ้าน จักมีความดี มีโชคดี มีเส้นทางชีวิตดำเนินอย่างมีความสุข อีกทั้งบนเส้นทางชีวิตของท่าน ก็จักเต็มไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง นับรวมไปถึงเกียรติยศชื่อเสียง ทว่าคาถาที่ว่าศักดิ์สิทธิ์นี้ แฝงในยาซ่อนไว้ ซึ่งเนื้อแท้แห่งความหมาย ที่ผู้น้อมนำนั้นต้องปฏิบัติตนให้ตรงตามนั้น ประหนึ่งว่าผู้นั้นต้องเข้าใจความหมายอันท่องแท้ ในคาถาหัวใจมหาเศรษฐีนั้นเอง การสวด จึงไม่ใช่แค่การสวดเท่านั้น หรือหวังว่าจะสวดแล้วรวย สวดแล้วชีวิตจะดีดี หากแต่ต้องเข้าใจถึงความหมาย กระทั่งนำไปสู่การปฏิบัติตัว จึงจักสำเร็จสมดังใจปรารถนา ตามบทคาถานี้ ตอกย้ำทำความเข้าใจกันแบบสั้นๆง่ายๆอีกครั้งก็คือ ขยันหมั่นรักษาความเพียร คบหาคนดีเป็นมิตร มีชีวิตพอเพียง หาได้มากให้น้อย หัวใจคาถามหาเศรษฐีเป็นเช่นนี้ ประหนึ่งว่า มหาเศรษฐีที่ว่านี้ก็คือ ผู้ประเสริฐที่สุดสมใจ มั่งมีเงินทองมหาศาล ดังมหาเศรษฐีทั้งปวง ท่านบอกวชิระเมธี เคยได้พูดความหมายของเศรษฐีเอาไว้ว่าเป็นคนใจบุญ คนมีคุณธรรมที่ประเสริฐเลิศล้ำ ส่วนคนที่มีทรัพย์มากนั้นเขาเรียกว่า มหาวานิช เมื่อเป็นเช่นนั้นคนรวยกับเศรษฐี จึงต่างจากมหาวานิชค้าสามารถเป็นเศรษฐีได้ ถ้ารู้จักเปลี่ยนทุนให้เป็นธรรม ธุรกิจครอบครัวที่จะยั่งยืน นอกจากจะทำให้ธุรกิจเติบโต มีความเป็นมหาวานิชแล้ว มีความจำเป็นที่ต้องเป็นเศรษฐีด้วย สิ่งสำคัญของหัวใจเศรษฐี ก็คือความรุ่งเรืองในธรรม หรือจริยธรรม ศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์ เชื่อไม่เชื่อโปรดอย่าได้ลบหลู่